สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ของชาวราศีมิถุน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสาม กรกฎาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีมิถุนทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อนหรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีมิถุนในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ชาวราศีมิถุนในอดีตที่ผ่านมาเหมือนคุณรู้สึกว่าเจอทางเดินใหม่ๆทางเลือกใหม่ๆที่หลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ค่อยดีนะหลุดพ้นจากเขาคนนั้นเพราะคุณรู้สึกว่าเขาคนนั้นก็ทำไม่ค่อยดีกับคุณที่ผ่านมาค่อนข้างเห็นแก่ตัวกับคุณค่อนข้างเยอะฉะนั้นการที่คุณหลุดพ้นเนี่ยคุณก็ไปเจอสิ่งดีๆเจอความสุขเจอความแฮปปี้เจอคนใหม่ๆนู่นนี่นั่นมันทำให้คุณรู้สึกเออดีแล้วว่ะนะแล้วก็รู้สึกแอบสะใจนิดๆว่าเออเขาจะได้รู้สำนึกบ้างว่าเป็นยังไงล่ะซึ่งพอคุณออกมาออกมาจริงๆอ่ะตอนแรกเขาเองก็ไม่คิดว่าคุณจะออกมาจากเขาได้หรือตัดความสัมพันธ์จากเขาได้พอคุณออกมาจริงๆเขาค่อนข้าง แปลกใจเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ช่วงปัจจุบันแล้วเนาะสิบห้าตุลาคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง เอ่อปัจจุบันสิบห้าตุลาคมนะครับเขาเองเนี่ยก็พยายามมาข้องเกี่ยวคุณมาข้องแวะมาพูดจามาส่งกดไลค์กดแชร์เพราะว่าไปถึงส่งสติ๊กเกอร์ อะไรเรื่อยๆมาเลยนะเขาพยายามเข้ามามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณนะซึ่งคุณก็ค่อนข้างรู้สึกรำคาญแต่ว่าตอนนี้คุณก็เริ่มมีความใจอ่อนนิดๆเหมือนกันเพราะว่า พอเขามาทำดีมากๆคุณก็มีความรู้สึกเหมือน มันเหมือนยัง ความรู้สึกเก่าๆมันกลับมามันเป็นลักษณะแต่คุณเองก็พยายามเบรกตัวเบรกเอาไว้เพราะคุณรู้สึกว่าไม่เอาอะกลับไปไม่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นตอนนี้ฉันเลือกทางเดินใหม่แล้วฉันมีทางเดินอื่นแล้วฉัน ต้องไปในทางนี้ฉันจะไม่กลับไปไป ทางนั้นเด็ดขาดนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ เอามาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองก็ไม่ค่อยอยากไปยุ่งวุ่นวายอะไรเขาหรอกเนาะเพราะคุณรู้สึกว่า ตรงจุดที่คุณอยู่เนี่ยค่อนข้างมีความสุขดี happy แล้ว แล้วคุณก็รู้แหละว่าเขาก็รู้สึกค่อนข้างเสียดายคุณเกิดขึ้น เพราะดูจากพฤติกรรมของเขาหรือสิ่งที่เขาพยายามอ่ะ ซึ่งคุณก็รู้สึกว่าเออจะมามาพยายามอะไรตอนนี้มันสายไปหรือเปล่านะคือตอนนี้เหมือนคุณไม่ได้เห็นค่าเขาเหมือนเดิมแล้วจะพยายามตอนนี้มันก็ไม่มีมันก็เหมือนไม่มีค่าอะไรแล้วอะนะครับ แล้วเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้สึกยังอยากดูทีท่าคุณว่าคุณจะเอายังไงอยู่ เพราะเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาพยายามแสดงความจริงใจมาทั้งหมดแล้วเนี่ยคุณจะมีการตอบรับยังไง แล้วก็รู้สึกว่ายังไม่อยากยอมแพ้ด้วยถ้าเกิดจะเสียคุณไป เพราะเขามองว่า ค่อนข้างค่อนข้างแบบเห็นค่าคุณมากๆเลย แล้วก็รู้สึกอยากให้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ระยะยาว ฉะนั้นเขาเองค่อนข้างรอคอยคาดหวังว่าคุณจะหันกลับมา อ่ะกลับมาก็ได้มากลับมาแบบ เอ่อมาอะไรก็ได้นะ มาแล้วโกรธเขาก็ได้ มาด่าเขาก็ได้มาอะไรก็ได้แต่ขอเขาให้ให้ความสัมพันธ์นี้มันระหว่างคุณกับเขาเนี่ยดำเนินต่อไปอยู่นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เอามาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม ตุลาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีมิถุนบางท่านส่วนน้อยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู สิบหกถึงยี่สิบสาม ก่อนเนาะช่วงนี้ ตุลาคมช่วงนี้ชาวมิถุนเป็นยังไงบ้าง สิบหกถึงยี่สิบสาม ตุลาคมช่วงชาวมิถุนก็รู้สึกว่าค่อนข้างเหนื่อยเบื่อแล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างไม่อยากเข้ามายุ่งวุ่นวายอะไรอะไรกับคุณเท่าไหร่เพราะคุณรู้สึกว่าช่วงนี้ฉันปัญหาฉันก็เยอะแล้วจะมายุ่งวุ่นวายอะไรกับฉันมากมายฉันเซ็งว่ะนะมาก็มีแต่เรื่องเดิมๆมีแต่เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องอะไรไม่ดีก็พูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่คุณไม่ค่อยพึงพอใจเท่าไหร่นะครับนะคุณก็รู้สึกว่าเออรำคาญว่ะแต่อีกใจนึงก็แอบดีใจนิดนึงว่าเขาเองก็ยังเหมือนคลั่งไคล้คุณยังรู้สึกยังห่วงยังยังเหมือนเทิดทูนคุณคลั่งไคล้คุณก็แอบดีใจนิดๆเหมือนกันนะเป็นลักษณะนั้นซึ่งเขาเองตอนนี้พยายามทำหลายๆอย่างมากๆเลยให้คุณพึงพอใจอย่างที่สุดนะครับ แล้วก็ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดตุลาคมล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมเนี่ยช่วงนี้คุณยังไม่ค่อยเห็นค่าเขาเท่าไหร่ซึ่งเขาเองจะมีค่อนข้างมีความโกรธแล้วก็โมโหคุณเกิดขึ้นแต่เพียงแต่ว่าเขาเองจะไม่แสดงออกเท่าไหร่นะเขาจะพยายามมาพูดจาดีทำนู่นทำนี่ดีๆคุณเกิดขึ้นเหมือนตีเนียนไปอ่ะ นะไม่ว่าคุณจะอะไรจะทำไม่ดีเขาเขาจะตีเนียนเหมือนเป็นแฟนคุณไปซะอย่างนั้นเลยนะซึ่ง การทำอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเออทำอย่างเงี้ยก็มัดมือชกไปแหละทำเหมือนคุณเป็นแฟนไปเลยละกันอย่างเงี้ยซึ่งคุณก็เอ๊ะทำไมเขามาไม้นี้หรอแต่ นะครับซึ่งเขาเขาเองอ่ะก็เขาไม่รู้ว่าการใช้ไม้เนี้ยมันจะทำสามารถพิชิตใจพิชิตใจคุณได้หรือเปล่าซึ่งคุณเองก็รู้สึกว่าทำไมเขาต้องมาทำแบบนี้ด้วยเนาะ ควรจะปล่อยให้เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ต่อไปดีไหมคุณจะมีการคิดเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีเมถุนไว้แค่นี้เนาะชาวราศีเมถุนท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ